ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ของ
ครับพี่น้อง เอฟ ซี พามาสรุปเลข
พี่น้องของเฮา มื้อนี้
แต้มเนาะครับเนาะ
ที่อาจารย์ดัง
ก็ สิเริ่มหันหน้าใส่กันแล้วครับสิมาสรุปหวยลาวพัฒนา
นา
อ่า
รอบค่ำนะครับ
มาเบิ่งว่า
ขณะนี้ก็ บ่ายสอง
ครับเอา
ซีเซียนเซียนปลาตานมาอยู่เอาเป็น
ก็
สวัสดีค่ะ
อันนี้เดือนสกาวครับ
อันนี้เดือนสกาว
เดือนสกาว
สวัสดี
สวัสดี
เขามาเสียบ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มือนี่
สายฟ้าครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ่ายไทยคนน้ำ
อ่า
มันจะเห็นกันน้ำ
เซียนนาดีเนาะ
แล้วก็
สายฟ้า
ครับเนาะ
พ่อแต้มครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับผม
พ่อเก้าแปดครับ ครับ
เอาเซียนนาดีสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมอ่า
อ่ะมื้อนี้จะมาสรุป
อันนี้เก้าแปดพา
อ่าเล่าครับผม
ครับ
รวยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับก็จะเอา
อ่า
จะมาสรุป
แขนๆให้
พอๆกัน
เล่าสี่อาจารย์ดังนะพี่น้อง
ครับ
ครับผม
ว่าจะชนกันที่ตัวใด
อืม
เซียนปาตานเพิ่นบ่อยู่ครับเพิ่นทำธุระครับเลยบ่ได้มานำ
เน้นตัวใดกันนะครับผม งวดที่แล้วงวดที่แล้วหมู่เฮาเร่งอ่า
เพิ่นฝากตัวเลขไว้ให้สรุปช่วยกันเนาะ
เน้น เน้นแปดเนาะ
ครับ
หนึ่งแปด
เข้าแปดเต็มๆนะครับงวดนี้จะเน้นตัวใดกันเข้ามาติดตามรับชมกันครับผม
เข้าแปดครับ
อ่า
ค่ะ
มานี่ก็ที่เริ่มต้นคือเก่าเด้อ เอฟซี
ครับเริ่มต้น
อันนี้เอาไปก่อนเอาห้องเซียนนาดีเข้ามาก่อน
อืม
เพราะว่าช่วงนี้กระแสเซียนนาดีกำลังมาแห้ง
อยากเข้ามา
ครับ
ให้เพิ่นเห็นน้ำ
ครับมานี่ก็จะเอา
เอฟซีเขาน้ำแน่
ครับผมอ่ะนี่สี่อาจารย์ดังครับผม
เอาเซียนอื่นมามาใส่กันบัดนี้ นี่คือเซียนนาดีเนาะครับเนาะ
สรุปบ่
สรุป
ครับผม
สรุปโค้งสุดท้ายลาวพัฒนา
นี่สี่อาจารย์ดังนะครับผม อ่ะมาเบิ่งสรุปกันเอาเส้นนาดีเป็นตัวหลักก่อนพี่น้องที่ อ่ะครับผม
เฮียรันเฮียรันยิกคนดังนะครับมาเป็น เฮียรันยิกมือนี่
เป็นเสมียนเสมียน
ครับ เดือนสกาวครับ
สี่สี่สำนักว่ะ
กับสี่
เออ
สีสำนัก
สำนัก
โอเค วันที่เก้าเนาะ
เก้ามิถุนายน
เอามีเลขตัวไหนชนกันบ้างดูมา
นี่ของบอแหลม
เดี๋ยวคุยไปที่ละสเต็ป
ค่ะ ค่ะ
ของ
อันนี้เอาไปกัน
อ่า
อาจารย์
เซียนหลอดอาจารย์หลอดนี่ให้วิ่งแปดกับหนึ่ง
เดี๋ยว เอาเออวิ่งแปด
ค่ะ
นะครับหนึ่ง
กันเดี๋ยวบัดนี้เอาสูตรเอาเสี้ยนที่เขาเขาก่อน
ครับผม
วันที่ผ่านมา
เอาเทียนดีเขาค่ะ
เอาเสี้ยนน้องไข่มาใส่ครับ
ครับเอาเส้นน้องไข่มา
เออใส่กับเสี้ยนหลอด
ครับ
อ่ะ
ที่ที่เขาที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
ค่ะ
เอาเบิ้งเบิ้งใส่กันบานนี่ตัวใดส้น
ครับ
ระวังเสี้ยน น้องไข่กับเสี้ยนหลอดซะก่อน
อันนี้คือเซียนหนองคายเนาะ
ครับ
แม่นครับ เสี้ยนน้องไข่งวดเดียว
หลักแปดก่อน
เซียนหนองคายก็จะมีน่าจะเป็นแปดนะ
ครับ
แปดมันชนเนาะ
เออแปดส้น
ครับ
มีแปดอะไร
แปดสามแปดสี่
แปดสี่
ครับแปดสี่ส้น
แปดสี่ส้น
แปดสี่ส้น
ครับ
อ่า
อ่าแปดสี่ก่อนเนาะ
เออแปดสี่ก่อน เอา
แปดสี่นะฮะ
ตัวยังไงนะ
ของของเอดเซียนนาดีเนาะ
ครับ
เอาส้นสองแล้วสองอาจารย์ มีตัวอื่นส้นอีกบ่
เซียนนาดีกับ
ของ
น้องไข่
เซียน
หนองคาย
เซียนปาตันเด้อ
บ่มามาถึงเงิน ส้น
มีตัวไหนอีกมั่ง
ส้นตัวเดียวเป็นบ่
อ๋อครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
เสี้ยนนาดีกับเสี้ยนน้องไข่ส้นแต่สี่แปดแปดสี่ตัวเดียว
แม่นครับส้นส้นแต่
ค่ะ
อ๋อ
สี่แปด
ครับเอาออกไว้ก่อนบัดนี้
ครับออกไปก่อนเอา
อืม
เออ มานี่เอา
บัดนี้ของเซียนพิมายบ่ ที่แล้วของ ของปู่โคราชบ่ฮึ
เดี๋ยวปูโคราชเดี๋ยวเป็นเป็นตัวเลขวิ่ง
เอา
ผู้เขาเราเป็นตัวเลขวิ่ง
อ๋อ
โอ้
กับเลขวิ่ง
เอาปูโคราชก่อน
อ่ะ
ครับเอาปู่โคราชมา
เอานี่ปูโคราชมานี่
กับผม
ปูโคราชก็มี สี่แปด
มี
สี่แปด
เออ
มีสี่แปด
แมน
เขาไม่ต้องเขียนเนาะ
ครับมันมา
เขาจะไปเขียนว่าเพิ่มอีกที่ก็คือ
เออ เออเพิ่มอีก
คือเพิ่มได้ซื้อ
โคราช
ครับ
อืม
เออ
ผม
เพิ่มเข้าไปอีก
แต่ว่า
ครับ
มันจะมีอยู่ที่สองแปดอันนี้เป็นแปดสอง
เออเอาเอาลงเลยลงเลยพอเสี้ยนกับส้นกับเสี้ยนอดีตสองแปดลงน้ำ
เนาะ เอาเป็นสองแปด
ครับผม
ครับ
สองแปดนี่ ห่วย
เออสองอาจารย์ เป็นตัวกันตัวรองน้ำตัวเนาะ
ทำไม
ครับ
เออ เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลมันสิบกว่าอาจารย์คุณไหม
สอง สองแปดนี่คือคนโคราชกับเซียนนาดี
อืม
อ้าว แล้วก็
ตอนนี้เอา เอาของพ่อแต้มมานี่
ของพ่อแต้มมาบัด
ครับโปรแกรม
ของพ่อแต้ม
เอานี่ของพ่อแต้มงวดนี้
ของพ่อแต้ม
มั่นใจ
ของพ่อแต้มชุดนี้เนาะ
ของพ่อแต้ม
แม่นครับ
ครับผม
ก็
มีอย่างสี่แปด
จะมี
สี่แปดก็ส่วนอีก
สี่แปดชน
สี่แปด
สี่แปดส้นอีก
เป็นเป็นสี่สำนักแล้วบ่สี่
ชนอีก
เออ
หรือสาม
สี่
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 พ่อแต้ม
เออ
สี่แปดชนกันที่สี่สำนักสี่อาจารย์
ครับ
เออ
พ่อแต้มเนาะ
นะครับผม
ครับ
แล้วก็
ครับ
มีตัวไหนอีกหลัก
มีตัวใดอีกวะ
หลักศูนย์มีบ่
หลัก
หลักศูนย์ของเซียนนาดีมีแต่ตัวกันศูนย์สอง
ไม่ไม่มีไม่มี
โอ้มีมีอยู่ศูนย์แต่ว่าของโบแมนศูนย์เดียวกัน
บัดนี้
ครับผม
ปู
คนละศูนย์ของเรา
โอเค
ปูอิหยังนี่ปูเจ็ดศูนย์บ่
เออปูศูนย์เจ็ด
ปูศูนย์เจ็ด
ปูศูนย์เจ็ด
ผู้ศูนย์เจ็ดเอาเอาหนึ่งหกชน
เออหนึ่งหกว่ะ
ไหน
นี่นี่นี่หนึ่งหก
หนึ่งหก
หนึ่งหกก็ส้นของเซียนนาดี
อ้าวหนึ่งหก
อ่า
เออหนึ่งหก
เนาะ
กับหนึ่งสี่
หนึ่งหก
แล้วแล้วแล้วก็
อืม
ของ
หนึ่งหก
อ่าของพ่อแหลกหนึ่งหกชน
อืม
หนึ่งหก
สาม
หนึ่งหกนี่มีของ
เซียนนาดี
เซียนนาดี
นาดี
อืม
แล้วก็ ศูนย์เจ็ดปู่ศูนย์เจ็ดเนาะ
เก้าศูนย์เจ็ดแล้วก็เก้า
ครับ
แล้วก็
ของพ่อแหล
ของ พอแหล่คนนอนนา
พ่อแร่
หนึ่งหกส้น
ของของพ่อแหล่ก็ส้นนี่
หนึ่งหกกับหนึ่งหยัง
พ่อแร่
หนึ่งหกตัวเดียววะ
หนึ่งหก
เออ
หนึ่งหก
ครับ
นี่ของพ่อแหล่
หนึ่งเก้า
บัดนี้หนึ่งเก้าเด้
หนึ่งเก้าชนบ่
เก้าหนึ่งเก้าด้วย
เออหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าอ่ะครับผม
อ่า
หนึ่งเก้าส้นเก้าหนึ่งของเสี้ยนนาดี
กับชนกับ
ครับ
เออเอา
เป็นหนึ่งเก้าเนาะของเซียนหน้าดีบ่
เออ เออ
ครับ
หน้าดีกับมาแห้งเนาะ
แม่น อืม
แล้วก็พ่อแร่เนาะ
อืม
ของอาจารย์อื่นเด้มีบ่อันหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าของปู
นี่เด้ของอาจารย์ได้นี่ เซียนคนริมทางอันนี้ก็หนึ่งสี่คือกันตัวนี้
โอ้เสี้ยนคนเดินทางนี่ว่า
นี่หนึ่งสี่ของเซียนนาดีก็หนึ่งสี่ตัวตัวเด่น
หนึ่งสี่อ่า
เออ
สามคน
พร้อมเด้อนี่
เออหนึ่งสี่
หนึ่งสี่
เสี้ยนคน
ของ
ปูซุนนี่
อันนี้
ของนาด
เอาทั้งหมดนี่ปูสี่ศูนย์นี่
ี
เอาลงน้ำมา
ได้ได้ได้มัน
เอาลงตัวมีส้นเอา
ลงลงปู
มันมันชนเบิดเดี๋ยว
ชนกันที่หนึ่งหกหนึ่ง
แมน
หนึ่งหก
หนึ่งหกหนึ่งหก
เก้า
ของใครหนึ่งหกของ
หนึ่งเก้า
ปู
ปูสี่ศูนย์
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 ปู่สี่ศูนย์แล้วก็
หนึ่งหกกับหนึ่งเก้า
แล้วก็
หนึ่งหกหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้ากับปูสี่ศูนย์
เออ
ปู่สี่ศูนย์
กับ
อันนี้มีของหนึ่งสี่มีของใครแน่เมื่อกี้นี่
หนึ่งสี่
ของ
ผู้ศูนย์เจ็ดเอาไปแล้ว
นี่เหรอ
นี่เด้ของ
ของ
ปู่ศูนย์เจ็ดบ่
ของอัน
เซียนคนริมทาง
คนข้างกับเส้นดี
ครับ
เออหนึ่งสี่
คนคนหิมะคนริมทาง
อืม
ครับ
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่แล้วก็
คนริมทางแล้วก็ของใครอีกเมื่อกี้นี่
เอ้า อันนี้
อันนี้อันเดียวกัน
เซียนนาดี
อันนี้อันนี้เด้
อันนี้นี่ห้องใครเนี่ย
ผู้ศูนย์เจ็ดกับหนึ่งสี่
ปู่ศูนย์เจ็ด
เออผู้ศูนย์เจ็ด
ผู้ศูนย์เจ็ดกับหนึ่งสี่
อืม เราสีเรียบเรียง
สามอันนี้สามสำนัก
สามสำนักส้นกันไป
ครับ
ครับผม
เออ เอาเอาซ้ำนี่ละเนาะ
กล่าวประสานนั่นนะครับ
อ๋อ ของ
ครับ
ผม
เดือนสกาวปะเนี่ยเอ้า
วันนี้เอาของเดือนสกาวมีส้นหมูบ่
ของเดือนสกาวตัวใดบัด
มีส้นปะ
ของเดือนสกาวมีศูนย์สอง
มี ศูนย์สองแล้วก็ศูนย์ห้า
ศูนย์สองส้นตัวกันของเซียนน่าดี
ศูนย์สอง
ศูนย์สองศูนย์ห้ากับแปดห้า
ครับ
ศูนย์ห้า
อืม
ศูนย์ห้าส้น มีหลายอยู่ดิตามเบิ่งมันบ่
นี่อันนี้ไทยเนี่ย
ศูนย์ห้า
ไทยของข่อยมันเนี่ย
ห้าแปดนี่เอาส้นเดือนสกาวกับส้น
ส้น
อ่าหนุ่มสวนยาง
เออห้าแปด
แปดห้าบ่เออ
ห้าแปดแปดห้าตัวเดียวกันนั่นละแต่ว่าเขาเขียนตัวนี้ก็เขียนให้กลับตัวเอา
ส้น ส้นน้ำเพลินน้ำ
อันนี้ก็ส้นของเดือนสกาวกัน
เวลา เขากลับตัวเอา
ครับผม
สวนยางเนาะ
ครับตัว
อืม
แล้วก็เดือน นะฮะ นั่นแหละ
วันนี้ห้าแปดกับส้นกับพ่อเตรียมอีกเด้นี่
พอแต้มเนาะ
แมน
ครับ
โอเค
เออ
คน
เสี้ยนน้องค่ายกับส้นคือกัน
โอ้มาแรง
ครับเส้น
โอ้
เด้อนี่
ค่ายขึ้น
เออ
สี่สำนักพุ่นเด้อนี่
เสี้ยนน้องค่ายอย่าลืมว่าเขาทั้ง
โอ้สี่สำนัก
ครับ
บนทั้งล่างเด้อ
ค่ะ
แปดหากันมาแห้งกันนี่นี่
ครับครับ
แปดห้าครับ
ค่ะเอา
เออ
ผม
เขานำมาสองงวดแล้วแปดหามันอาจจะมาเป็นงวดนี้ก็ได้ครับ
แมน แมน
ครับผม
อืม
เอาสรุป
เดี๋ยวเราขอข้อตัวลืมขอไว้ศูนย์สองไว้ติดน้ำเนี่ย
สำนักละ
เอาศูนย์สองก็ได้นี่
ศูนย์สองกับของเซียนนาดีเนาะมัน
ศูนย์สอง
เออ
เก่งอยู่ดิ
ชนกัน
เออ
ให้ลงสนามน้ำเนี่ยบ้างเนี่ย
ครับผม
เออเอา
เอาเสี้ยนคนริมทางนี่ก็ห้าแปดอีกนี่มาตัวเน้นเพิ่นพร้อมนี่
แปลว่าหา หาสำนักโอ้
ริมทางปัด
อืม หาสำนักคนนั้นหลายกว่าหมู่สำเนียงบัตรนี่
ห้าแปดเป็นตัวเด่น
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
เด่นเด่น
ครับผมเด่นเด่นกว่าหมูเดี๋ยวค่อยแต้มสี
อืม
อ่ะ
ครับผม
ถ้ามาเบิ่งว่าตัวไหนมันมาแห้งก็คือแปดหนึ่งตัวเนาะ
แปดสี่
ครับ
แปดสองตัวแปดสามตัว แล้วก็หนึ่ง
หนึ่งสามคู่
หนึ่งหนึ่งหนึ่งกับสามตัว แล้วก็หนึ่งกับแปดตอนนี้มาแห้ง
ครับหนึ่งกับแปดเอาเอาสี
เขียนไหมเด้อ
เขียนเน้นบัดนี้
เขียนเน้นเส้นนี่บัตรนี่
เอาเอาครบเลยเนาะ
เอาครบเลยครับผม
แม่นเอาครบเลยบัด
ที่เด่นๆกมูนี่มีสี่แปดกับห้าแปด
เด่นเอา
อ่า
เขียนเด่น
เด่นสุดๆอืม
เด่นสุด
เด่นที่สุดของ วันศุกร์ที่เก้า
ลาวพัฒนา วันที่เก้าเนาะมิถุนายนเนาะ หกสิบหก เด่นสุดนะฮะ
ครับ
มีตัวไหนบ้าง
สี่แปดห้าแปด
เด่นที่สุด ว่าสี่แปดกับห้าแปด
สี่
อืม
กับห้าแปด
อืม
ครับผม
เนาะ
แต่ว่ากลับตัวน้ำเนาะ
กลับด้วยเนาะ
เออกลับด้วย บ่เขียนไงดอกบอกเฮาบอกในนี่ก็
บัดนี้ตัวร่อง
<laughs> ตัวรองลงมา
ร่องลงมาหนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งสี่
เออแค่นั้นจบแม่นบ่
ครับผมจบ
อันนี้ รอง
อ่ะรอง
อืม
หนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ศูนย์สอง
ครับ
หนึ่งหก หนึ่งเก้า
โอ้เขาทั้ง
หนึ่ง
หนึ่งสี่
บนทั้งล่างนี่แม่เนาะ
สี่
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
ครับผมให้ตัวรองเอาทั้งเบิดจะ
ศูนย์ สอง
สองครับ
มีอยู่หกคู่คือเก่าพี่น้อง
กับบ่หลายคู่เด้อครับขนาดเลข
บ่หลายครับผม
บ่บ่หลาย
มือหันกับหกคู่บ่มือมือมือเขาสรุปเป็นกับหกคู่บ่
จับมาคัดใส่กันเนาะ แม่นแม่น
แปลกเนาะเลขหลายสำนักเนาะ
แม่น
มีหกคู่นี่เนาะ
ครับผมได้หลายสำนักมาหกคู่มาคัดเน้นออก
เออ
เด็กที่ชนกันมากที่สุดคือสี่แปดกับห้าแปด
เอาเส้น เส้นปลาตันบ่เอาเขาวินน้ำมู
มีเส้นประสานมอมีน้ำมู
บ่บ่มี
เส้นประสานมอมี
เอา ให้ เอฟซีมัน
แต่ว่า
เอาครับ
ไทยเบิ่ง
วันนี้
แคปหน้าจอไว้ครับ
เอาเอาเลขวิ่งน้ำแน่เลขวิ่ง
เลขวิ่งเลขวิ่งเลขวิ่ง
เลขวิ่ง
เดี๋ยว
เลขวิ่งตัวไหนชนกันได้
โอ้รู้สึกอยู่เป็นแปดนี่ละลายก็มูอยู่กันเลย
วิ่งแปดกับ
วิ่ง
อืม
เลขที่วิ่งแปดอ่ะเจ้าหน้าดีกับวิ่งแปดด้วย
วิ่งแปดวิ่งแปด
แปด
กัน
ครับ
กับหนึ่งไหม
อืมเส้นนาดีกับแปด
วิ่งแปดกับหนึ่งก็ได้
บอแปดกับหนึ่ง
ครับพอหนึ่งก็มาสาม
โอเคครับผมอ่าโอเค
สามคู่อยู่
อ่ะสรุปกันพี่น้อง
ครับ
เน้นแปด
พี่
บอลเน้นเหรอ
อืม เอาแปด
แต้ม
เออ
กับหนึ่ง
แต้มสี่แปดกับ
เตรียมนะ
อันนี้มันเด่นตัว
ห้าแปด
แม่น
เด่นเด้อตัว
เออ
แม่นแม่น
เด่นตัวเด่น
ตัวเด่น
เออตัวเด่นตัวเด่น
ครับผม
ผู้เฒ่า
พอตัวรองห้องที่บอลดันให้
เอฟซี ซุมผู้เฒ่าเพิ่นยังค่อยเหลียวเห็น
ครับผมอ่ะเอฟ
แม่นอยู่แม่นอยู่
ซี ครับผม
อันนี้แปดซี่นี่เขาหนึ่งสองสามสี่สำนัก
ครับผม
แปดห้านี่
สองแปดนี่
แปดห้านี่หาสำนักคุณดิ
สองแปดนี่เขาอยู่สองสำนัก
เออ
หนึ่งหกเขาอยู่หนึ่งสำนักสองสามสี่สำนักหนึ่งเก้าเขาอยู่หนึ่งสองสามสำนักหนึ่งสี่เขาอยู่หนึ่งสองสามสำนักส่วนแปดหาเด้อเป็นยังคือเด่น
ครับผม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หา
ครับ
ห้าสำนักก็คือเด่นไปที่ห้าแปดแปดห้า
อาจารย์ครับ
เออ
กับน้ำ
ครับ
กลับน้ำ
ส่วนศูนย์สองนี่ก็มีแต่คอนเดือนสกาวครับเส้นหน้าดีอันนี้มาไหม
กลับน้ำแล้วก็บวก
ตัวกันเนาะ
ครับ
บนบวกล่างพร้อมเนาะ
ครับ
ค่ะ
บนล่าง
เอาไปครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี
ครับผม
ตามนี้แหละเลขของเดือนสกาว
เอาวันวันที่เก้ามิถุนายนนะครับ
นี่แคปหน้าจอเลย
สรุป เลขชนกันสี่อาจารย์ดัง
ให้เพิ่นแคปหน้าจอ
ชนกันมากที่สุดคือสี่แปดกับห้าแปดตัวเด่น นะครับเด่นสองคู่ส่วนตัวร่องก็มีหนึ่งหก หนึ่งเก้า หนึ่งสี่และศูนย์
ค่ะ
ศูนย์สอง
สอง
ค่ะ
เอาพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ เอาไปจัดกันนะครับ
ฮัลโหล
สองทุ่มครึ่งเจอกันครับผม
ฮัลโหล
อ่ะ
ฮะ
เอาแคปหน้าจอไว้เอฟซี
สรุปออกวัดทั้งนั้น
เออเออ
อ่าครับแคปหน้าจอไว้ครับผมลาวพัฒนาเก้า
ตามนี้ล่ะ อ่านเลยอ่านเลยสายฟ้า
มิถุนายนสองห้าหกหกนะครับเด่นสุดก็เป็นสี่แปดห้าแปดนะครับตัวรองก็เป็นหนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ศูนย์สองนะครับ
เอาไปไหนล่ะ
วิ่ง
ผมวิ่งแปดกับหนึ่งนะครับ
กลับน้ำเด้อนะฮะกลับน้ำเด้อเพราะเป็นเขียนนั่นกลับด้วย
ครับต้องกลับนำครับ
กลับไปกลับบนล่าง
ค่ะตามนี้ล่ะ
แต่ว่าเลขหลายสำนักกับแปลกก็นะว่า จับ
ชนกัน
ได้ที่หกคู่คือเก่าเนาะ
บ่ได้หลายคู่ครับได้หกคู่คือเก่า
ครับหกคู่
ถือว่าคัดสรรให้มาให้เรียบร้อยแล้วครับ
คัดแล้วเลยนี่
ครับ
เอาวันนี้ก็ให้รวยๆอีกถึงหวยไปอีกวันศุกร์ให้ถือบนล่างไปเลย
ครับมันเคยเข้าบนล่างครับวันศุกร์ครับ
เนาะ ค่ะมันมาน้ำกันเนอะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ
นะ สรุปแล้วบอกนั่น
ยังครับ
เอาไหม
<laughs>
ว่าได้ครบบ่ครับ ว่าได้ครบเวลาบ่
สิบกว่าแล้วผมจะ
ครบแล้วก็แต่ว่าได้สรุปให้ตั้งตรงๆกันนะ
อ๋อ
ครับการ
ถ่ายลงกลุ่มมัน
แถวนี้นะครับก็เป็น คำนวณออกมาเรียบร้อยแล้วแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ก็คือ ย่อลงมาให้เรียบร้อยแล้วเด้อครับเด้อบาดนี้ก็เอามาร่วมใส่นี่ไว้ก็คัดออกมาแล้วเป็นตัวเด่น ครับลาวพัฒนาวันที่เก้ามิถุนายน
ถ่ายรูปถ่ายรูปเลย
มื้อแลงนี่เด้อครับเด่นสุดก็คือสี่แปดกับห้าแปดครับส้นกัน หาสำนักสี่สำนักครับห้าแปด สี่แปดน่ะส้นสี่สำนักเด้อครับ แล้วก็ หนึ่งหกนี่ ส้นกันอยู่สาม
น้องหน่อย
สามสำนักครับ
อยู่บ้านมาลูกไปฮับใจอยู่ไปเด้อ
หนึ่งเก้าก็สามสำนัก หนึ่งสี่ก็สามสำนักครับก็บ่ถือว่าขี้ไล่เด้อครับเรียง สุดร่องนี่ก็เก่งคือกันเด้ออย่า ถิ่มอย่าไป เอฟ ซี ต้องซื้อทุกตัวนะครับ ครับก็อย่าลืมกลับไว้พร้อมครับ
เออเออ
ยิ้มนะ
เนาะ
ครับก็แคปหน้าจอไว้ครับ ครับแคปหน้าจอไว้เด้อ
เอาวันเห็นหนา
ว่า
อืมถ่ายติดยากอยู่ดิ
เอาเดือน
ถ่ายช่วงเรื่องนี้นั่ง
เอาแนม
ครับ
มึงนั่ง
หนาเนี่ยไม่
ก็ขอให้
มึง
ได้หรอ
เอฟซี ของเซียนนาดีนี่ทุกคนนะครับ
นั่ง
มีโชคมีหมานไปนำกันรอบสองทุ่มครึ่งนะครับลาวพัฒนา
ทอดไหม
ขออวยพรให้ทุกท่านมี
ไข่ อืม
โชคมีหมานไปนำกันสุผู้สุคนเฮงๆปังๆเด้อครับสิได้เงินมาทำบุญนำกัน เฮ็ดสร้างช่วยกันครับ
ป้าก็ติดใจแล้ว
สวัสดีครับ